สวัสดีครับ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ 7 ธันวาคม 2568 ครับทุกท่านครับข่าวสารมาตรการในวันนี้ครับ เรามาดูกำหนดการเงินต่างๆที่เข้ามาในเดือนธันวาคมนี้กันนะครับว่ามีเงินอะไรเข้ามาในวันที่เท่าไหร่กันบ้างนะครับ เริ่มกันที่ผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ จริงๆตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ก็ได้รับเงินเข้าบัตรประชาชนเรียบร้อยแล้วนะครับจำนวน 1,150 บาทนะครับ ที่ท่านสามารถนำบัตรประชาชนไปใช้ซื้อของกับร้านธงฟ้า และต้องใช้ให้หมดภายในเดือนธันวาคมนี้นะครับ แต่ถ้าหากว่าท่านใดนะครับ เคยไปเห็นข่าวว่ารัฐบาลมีความตั้งใจที่จะเพิ่มช่องทางให้ผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยสามารถนำบัตรประชาชนไปใช้สิทธิ์กับร้านในโครงการคนละครึ่งได้เนี่ยขอให้ทุกท่านรับทราบนะครับว่ายังต้องรอเข้าครม.ก่อนนะครับ ฉะนั้นแล้วในเดือนนี้ถ้าหากว่ายังไม่มีข่าวว่าเรื่องนี้ได้รับการอนุมัติโดยครม.เนี่ยก็แปลว่าผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐยังคงสามารถนำบัตรประชาชนไปใช้กับเฉพาะร้านธงฟ้าเท่านั้น ส่วนจะเริ่มไปใช้สิทธิ์กับร้านคนละครึ่งได้เมื่อไหร่นั้นต้องรอมติครม.ก่อนนะครับ และจากกำหนดการคร่าวๆนะครับ รัฐบาลจะมีการเปิดลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับ ประมาณเดือนหน้าเดือนมกราคม 69 นะครับสำหรับท่านใดที่เป็นผู้ใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ในปัจจุบัน ท่านไม่ต้องไปลงทะเบียนที่จะมีการเปิดใหม่ในรอบนี้นะครับ การลงทะเบียนในรอบนี้ จะเฉพาะคนที่ปัจจุบันไม่ได้ใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้นนะครับ ส่วนท่านใดที่ใช้สิทธิ์อยู่นะครับ รัฐบาลจะนำข้อมูลของท่านไปตรวจสอบให้เลยว่าท่านจะได้ใช้สิทธิ์ต่อไป หรือว่าท่านจะถูกตัดสิทธิ์นะครับสำหรับกำหนดการต่อไปนะครับ ก็คือในวันที่ 9 ธันวาคมนี้นะครับ จะเป็นกำหนดการเงินเข้านะครับสำหรับเบี้ยผู้สูงอายุ เบี้ยความพิการแล้วก็เงินเด็กแรกเกิดนะครับ ในเดือนนี้จะเข้าในวันที่ 9 นะครับ เนื่องจากว่าวันที่
โอ้
10 เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ
ย
ก็เลื่อนมาเข้าเร็วขึ้น 1 วันนะครับสำหรับวันที่ถัดไปนะครับ ก็คือวันที่ 18 ธันวาคมนะครับ อันนี้จะเป็นโครงการไร่ละ 1,000 บาทนะครับสำหรับเกษตรกรผู้เพาะปลูกข้าวในรอบนาปีนะครับสำหรับท่านใดที่ตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ท่านอยู่ในกลุ่มเกษตรกรผู้เพาะปลูกข้าวที่ยังไม่ได้รับเงินไร่ละ 1,000 บาทรอบนาปี รัฐบาลก็จะมีการโอนเงินเนี่ยทยอยโอนในแต่ละเดือนนะครับ เฉพาะคนที่ยังไม่ได้รับนะครับ ในแต่ละเดือนเนี่ยจะโอนเงิน 2 รอบด้วยกัน รอบแรกก็คือวันที่ 3 นะครับ แล้วก็รอบต่อไปก็คือวันที่ 18 นะครับ ฉะนั้นในเดือนนี้ถ้าหากว่าท่านใดนะครับเป็นผู้เพาะปลูกข้าวนาปี แล้วตั้งแต่เดือนตุลาคมไปต้นมา ท่านยังไม่ได้รับเงินไร่ละ 1,000 บาทนะครับ ก็ขอให้รอตรวจสอบนะครับ เพราะว่าเงินจะเข้าบัญชีไม่วันที่ 3 ก็วันที่ 18 ในแต่ละเดือนนะครับ ฉะนั้นแล้วท่านใดที่ยังไม่ได้รับเงินไร่ละ 1,000 บาทนะครับ ถ้าหากว่า 3 ธันวาคมที่ผ่านมา ท่านยังไม่ได้รับเงินนะครับ ก็สามารถตรวจสอบได้อีกครั้งหนึ่งในวันที่ 18 ธันวาคมนี้นะครับสำหรับกำหนดการถัดไปนะครับ ก็คือในวันที่ 19 ธันวาคมครับสำหรับผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ท่านยังคงได้รับเงินพิเศษเดือนละ 200 บาทอยู่นะครับ เป็นเงินที่เข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับเลขประชาชนนะครับ ที่ท่านจะได้เป็นประจำทุกเดือน หรืออาจจะเป็นบัญชีธนาคารที่ท่านได้รับเบี้ยความพิการนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเงินจำนวนนี้ท่านเคยได้รับผ่านช่องทางไหนนะครับ และเนื่องจากว่าในเดือนนี้นะครับ วันที่ 20 ตรงกับวันเสาร์นะครับ ก็เลยเลื่อนมาเข้าเร็วขึ้น 1 วัน มาเข้าในวันศุกร์ที่ 19 ธันวาคมนั่นเองนะครับ และถัดไปครับคือในวันที่ 24 ธันวาคมนะครับ อันนี้จะต้องขอเท้าความก่อนนะครับว่าจะเป็นเงินสำหรับผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ที่จะมีการให้เงินพิเศษนะครับ ทั้งหมดเดือนละ 100 บาท มีการสะสมไว้ 8 เดือนก็คือ 800 บาทนะครับ เงิน 800 บาทนี้จริงๆแล้วเนี่ยมีการจ่ายกันมาแล้วนะครับ ตั้งแต่เดือนกันยายนที่ผ่านมา แต่ว่ารัฐบาลนะมีการโอนเงินซ้ำสำหรับคนที่ยังไม่ได้รับเงิน ก็คือรัฐบาลโอนเงินไม่สำเร็จนะครับ ซึ่งจะเกิดขึ้นในกรณีที่ท่านใดก็ตามนะครับ ที่เป็นผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ที่อายุ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป แล้วปรากฏว่าท่านเนี่ยยังไม่ได้ไปทำบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับเลขประชาชน หลังจากนั้นในเดือนต่อๆมาถ้าหากว่าท่านไปทำบัญชีพร้อมเพย์แล้ว รัฐบาลก็จะมีการโอนให้นะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้รับเงินนะครับ ย้ำนะครับ เงินสูงสุด 800 บาทนี้ จะเป็นการโอนซ้ำสำหรับผู้ที่ยังโอนเงินไม่สำเร็จ ก็คือผู้ที่ยังไม่ได้รับเงินเท่านั้นนะครับ และการโอนเงินในครั้งนี้ จะเป็นการโอนเงินครั้งสุดท้ายแล้ว ถ้าหากว่าท่านใดยังไม่ได้ไปจัดการเรื่องบัญชีพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยเนี่ย การโอนครั้งนี้ถ้าหากว่ายังไม่สำเร็จอีกเนี่ย ท่านใดที่อยู่ในเงื่อนไขที่จะได้รับเงิน แต่ว่าไม่ได้ไปทำบัญชีพร้อมเพย์หรืออาจจะไม่ได้ไปทำเรื่องมอบอำนาจในการจ่ายเงินนี้ เข้าบัญชีธนาคารบุคคลอื่นเนี่ย รัฐบาลจะโอนให้ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ ในวันที่ 24 ธันวาคมนี้ ดังนั้นในรอบนี้นะครับ ท่านใดที่อยู่ในเงื่อนไขที่จะได้รับเงิน แล้วรัฐบาลยังไม่สามารถโอนเงินได้ และในวันที่ 24 ธันวาคมนี้ รัฐบาลก็ยังโอนเงินไม่สำเร็จ เนื่องจากว่าท่านอาจจะไม่ได้ไปทำบัญชีพร้อมเพย์และไม่ได้มีการมอบอำนาจในการจ่ายเงินนี้เข้าบัญชีธนาคารบุคคลอื่นนะครับ ก็จะถือว่าท่านนะครับสละสิทธิ์ท่านจะไม่ได้รับเงินในรอบนี้แล้วนะครับ และสำหรับท่านใดนะครับที่ปัจจุบันใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งอยู่นะครับ ท่านใดที่ใช้สิทธิ์เต็มวงเงินแล้ว ไม่ว่าจะเป็นวงเงิน 2,000 บาท หรือ 2,400 บาทนะครับ ในเดือนธันวาคมนี้ ท่านใดที่ใช้หมดแล้วนะครับ ก็จะยังไม่ได้รับเงินอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ ท่านต้องไปรอในเฟส 2 ที่จะเริ่มขึ้นในเดือนมกราคม 69 เป็นต้นไปนะครับ แต่รายละเอียดของโครงการคนละครึ่งเฟส 2 นั้น จะมีหน้าตาเป็นอย่างไร จะได้วงเงินเท่าไหร่ จะต้องกดรับสิทธิ์ในวันที่เท่าไหร่ จะต้องรอมติครม.ซึ่งจะมีการนำเข้าครม.
ภายในเดือนธันวาคมนี้นะครับส่วนท่านใดที่ยังใช้วงเงินไม่หมดนะครับสำหรับโครงการคนละครึ่งท่านมีเวลาใช้ได้จนถึงสิ้นปีนะครับก็คือ31ธันวาคม68นะครับและสำหรับท่านใดนะครับที่ปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่ผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็ลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส1ไม่ทันนะครับขอให้ทุกท่านนะครับติดตามฟังข่าวสารเกี่ยวกับมติครม.ของโครงการคนละครึ่งเฟส2นะครับเนื่องจากว่าท่านเป็นคนที่ลงทะเบียนเฟส1ไม่ทันนะครับฉะนั้นแล้วถ้าหากว่าท่านเข้าเฟส2เนี่ยท่านจะได้รับวงเงินของเฟส1ย้อนหลังด้วยนะครับส่วนท่านใดที่ปัจจุบันไม่ใช่ผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐและท่านก็ไม่สามารถเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งได้เพราะว่าท่านไม่มีสมาร์ทโฟนสำหรับกลุ่มนี้นะครับให้ท่านไปรอลงทะเบียนสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่จะมีการเปิดในเดือนมกราคม 69 นี้นะครับทีนี้การเปิดลงทะเบียนสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับก็คือการเปิดลงทะเบียนสำหรับคนที่ปัจจุบันไม่ใช่ผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับซึ่งจำนวนหนึ่งก็คือคนที่กำลังใช้โครงการคนละครึ่งเฟส1อยู่ในปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับอันนี้ต้องมารอติดตามนะครับว่ารัฐบาลจะกำหนดเงื่อนไขเป็นอย่างไรนะครับถ้าหากว่าจะมีการเปิดลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส2พร้อมกันกับการลงทะเบียนสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐมันทำให้เราอาจจะต้องเลือกเพียงโครงการใดโครงการหนึ่งหรือไม่อันนี้ต้องมารอติดตามว่ารัฐบาลจะกำหนดเงื่อนไขเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยโครงการ2โครงการนี้นะครับก็คือสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐกับคนละครึ่งนั้นสำหรับ2โครงการนี้นะครับเราสามารถเข้ารับสิทธิ์ได้แค่โครงการเดียวเท่านั้นนะครับและนี่คือข้อมูลข่าวสารทั้งหมดที่นำมาฝากในวันนี้นะครับหลังจากนี้ไปถ้ามีข่าวสารมาตรการใดๆเพิ่มเติมก็จะรีบมาแจ้งให้ทราบในคลิปต่อไปนะครับ